คุณศิริกัญญา ตันสกุลครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเฝ้ารอวันที่ครม.ชุดใหม่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับรวมทั้ง พูดอย่างนี้เลยครับบอกว่าจะขอตรวจการบ้านหนึ่งปีของรัฐบาลที่ผ่านมาด้วยเพื่อเสนอแนะแนวทางที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนั้นคงจะต้องรอว่า ในการแถลงนโยบายนั้นรูปแบบจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหรือไม่ซึ่งเห็นว่า ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับโดยให้เป็นเงินสดแทน อันนี้ก็อาจจะทำให้ตรงกับความต้องการของประชาชนมากขึ้นรวมถึง ลดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ลงไปได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องดูเรื่องของงบประมาณด้วยเพราะว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่มีการแถลงความชัดเจนเรื่องนี้ แต่ก็ยอมรับว่า คุณแพทองธารที่เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมและก็เป็นหน้าที่ที่หนักหน่วงที่ต้องทำประเทศไปสู่การพัฒนาที่ก้าวหน้าขึ้นให้ได้
ขอเป็นกำลังใจ และเราก็คงจะต้องเล่นบทบาทของกันและกันให้ดีที่สุดนะคะในส่วนที่จะต้องมีความร่วมมือกันในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายระดับพรบต่างๆนะคะเราก็ยังยืนยันว่าเราสามารถร่วมมือกันได้ในในเรื่องที่เราเห็นตรงกันส่วนในเรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลเราก็จะทำหน้าที่ของฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันแล้วก็คาดหวังว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะให้เกียรติสภาโดยการที่จะมาที่สภาบ่อยๆโดยเฉพาะเพื่อมาตอบกระทู้สดของทางฝ่ายฝ่ายค้านค่ะ